ทิ้งบาปไปกลับใจเชื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเปลื้องโศกเศร้าเชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคนอธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลถ้าพาผิดกับจิตกายตนขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลร่วมอธิษฐานจนตายใจเป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านข้าสวรรค์นั้นอาเมนมาอธิษฐานกันก่อนลูก ผู้อธิษฐานเมตตาหน้างามนักอีกวงภาคนอนเล่าอมผุดผ่องใสแสนสำราญเบิกบานดวงฤทัยความทุกข์ใดไม่มีมาแผ่วพานยามตื่นหรือหลับก็สบายทั้งกายจิต หากนิมิตเป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มภัยในทุกการสุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกายผู้เจริญเมตตากราตายแล้วจิตแน่ๆสู่สวรรค์นั้นจุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งหญิงชายยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำขอบคุณพระเยซูที่ให้เร่งทำ อาเมนฮาเลลูยานะต้องเร่งอธิษฐานนมัสการอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรแชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรทุกวันนะคะใครอยากขึ้นสวรรค์ใครอยากได้มงกุฎสวรรค์นะ ก็รีบแชร์รีบทำพี่น้องเพราะพระเจ้าให้ทำเป็นบัญชาสวรรค์ ฮาเลลูยาทูตสวรรค์ร่วมกันบรรเลงขอพระพรลงมาทั่วทิศขอพระคริสต์ทรงนำทั่วลาสิ่งชั่วร้ายหายไปในพริบตาพระบิดาทรงช่วยอวยพรใจฮาเลลูยา สาราตกาเช นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญทำการทั่วโลกาพาสุขสันต์จนไปนั่นแหละให้หมดนายแม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองนาแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครองทำแต่ความดีพระเจ้าคุ้มครองปกหน้าป้องหลังตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะไม่เป็นเห็นกระตาสองหน่วยนี้ถึงมาบอกพี่น้องทุกวันขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ่าถ้าใครทำชั่วพระเจ้าเก็บหมดนะอืมพี่น้อง อ่ากล่าวพยานนิดเมื่อวานหน้าฝนตกใช่ไหมแล้วก็ลมด้วยแรงใช่ไหมไม่เป็นก็ในนามพระเยซูเหล่าเลยพระบิดาช่วยลูกด้วยเพราะแม่อยู่คนเดียวด้วยเมื่อวานสามีเพิ่งกลับมานี่เพราะสามีไปหาหมอใช่ไหมเสร็จแล้วก็เนี่ยมันเป็นทำอย่างเงี้ย พระบิดาช่วยลูกด้วยพระบิดาช่วยลูกด้วยนั่นแหละ พายุสงบเลยไม่งั้นแล้วพี่น้องโอ้ยต้นไม้จะล้มทับบ้านกลัวอย่างเดียว <laughs> ขอบคุณพระเจ้าที่ปกป้องลูกอย่างดีขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ฉะนั้นพี่น้องใครมีข่าวสวรรค์ใครมีพยานอะไรถวายแก่พระเจ้าต้องถวายทุกวันต้องมาบอกให้เพื่อนทราบทุกวันว่าพระเจ้าช่วยเราอย่างไง ช่วยแบบไหนนะในแต่ละวันต้องมาบอกทุกวันเลยพี่น้องไม่เป็นบอกทุกวันแล้วมาปิดไหมพระเจ้าถึงให้มงกุฎอยู่เรื่อยเพราะอะไรอะอย่าปิด อ้าว ช่วงนี้พระคำอังกฤษเป็นไทยแปลอธิษฐานก่อนครับพี่น้อง เจ็ดสิบขวบหอบหน่อยนะ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้สูงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลก ขอพระเจ้าเสริมพลังด้วยเพคะฮาเลลูยาปากาสิกุโตโกโฟลูกขอขอบคุณสรรเสริญพระองค์ทุกลมหายใจ พระบิดาลูกขอ แบ่งปันพระคำในวันนี้ขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกและลูกทุกคนด้วยเถิดให้เข้าใจว่าพระเจ้าตรัสว่าอะไรพระเจ้าใช้ให้ทำอะไรพระเจ้าให้เปลี่ยนนิสัยแบบไหนเพื่อเข้าสวรรค์ได้บายบาย นะเพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจ ฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุจิตญาณทุกดวงให้เกิดผลร้อยเท่าให้ขึ้นสวรรค์แบบเอโนกทุกคนให้ขึ้นสวรรค์แบบแสนสี่หมื่นสี่พันคนทุกคนนะคะในวันนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ในยอห์นบทที่สองข้อสิบสี่ เวอร์ชันอังกฤษว่า I have written to you Father because you have known him he who is from the beginning I have written to you young men เห็นไหมบอกทั้งคนหนุ่มและคนแก่เลยนะอ่านี่คนหนุ่ม young men คนหนุ่มเมื่อกี้คนแก่ <laughs> บอกพระบิดาด้วย อ่าคนที่เป็นบิดาหมายถึงพ่อนั้น because you are strong อันนี้ถ้าคนหนุ่มไม่แข็งแรงไง and the word of God abide in you แต่ก็พระเจ้าเนี่ยอยู่ในเราเนี่ย and you have overcome จะมีชัยชนะ the wicked one ชนะมารร้ายหมดเลยนั่นแหละ ฉะนั้นพี่น้อง ปรากาเซนันตโกโฟรกาเซ พอพอตัดแล้วก็ต้องเปลี่ยนคลิปนะคะ ท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาหมายถึงเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่เหมือนไม่เป็นนี่เป็นแม่แล้วนะก็ต้องเป็นตัวอย่างแก่คนอื่นใช่ไหมต้องติดสนิทกับพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆให้พระเจ้าอยู่จริงๆนั่นแหละพอขออะไรปุ๊บพระเจ้าก็มาช่วยทันทีใช่ไหมพันนั้น นะนะไม่ใช่ แก่ต้องแก่ความรู้ใช่อยู่นานไม่ใช่แก่ศีลทา แก่ที่ว่าทางโลกเขาบอกว่าคนจะรวยรวยน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยกิยาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต แต่ของทางพระเจ้านี่รวยต้องรวยพระคำของพระเจ้าและให้ติดสนิทกับพระเจ้า แล้วพระเจ้าพาขึ้นหวันให้พระเจ้าทรงนำนึกออกไหมต่างกันพันนี้นะอ่า เนี่ยตั้งแต่ปฐมกาลแล้วพวกเราเนี่ยแต่คนหนุ่มเนี่ยข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่านมีกำลังมากมีพระวจนะดำรงอยู่ในท่านและชนะมารร้ายได้เห็นไหมถ้าใครไม่มีพระวจนะนะเปล่าเลยกินกามเกียรติเที่ยวหนุกร้อยตามเพื่อนไม่มีพระคำอยู่ในใจเสร็จเลยมารพาดิ่งไปเลยลงเหวนึกออกไหมที่ไม่เป็นต้องมาบอกทุกวันอะไรอะให้ขัดเกลา ให้ติดสนิทกับพระเจ้าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หันจากบาปร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามพระคัมภีร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามการทรงนำร้อยเปอร์เซ็นต์ให้พระเจ้าทรงนำไม่ใช่นำพระเจ้านึกออกไหมนั่นแหละแม่เป็นต้องต้องมาบอกทุกวันบางคนโน่นแหละไปแล้วดูหนังฟังเพลงทางโลกไปแล้ว นะแม่เป็นไม่เอานะอ่านึกออกไหมหนังเพลงทางโลกนี่ไม่ต้องพี่น้องเอาแต่เพลงพระเจ้าตั้งเป็นพันพันหมื่นหมื่นเพลงแล้วเนี่ยพระเจ้าให้เพลงของพระเจ้าเนี่ยเป็นสามร้อยเพลงอยู่ในหัวใจแม่เป็นนี่ เมื่อทุกคนมีพระคำดำรงอยู่มีพระเยซูทรงอยู่ในท่านทั้งหลายทุกคนจะชนะมารร้ายท่านทั้งหลายมีชัยชนะเพราะอยู่ในพระเจ้าเห็นไหมวันนี้พูดเรื่องชัยชนะ ใครอยากมีชัยชนะยกมืออ่าต้องให้พระเจ้า อยู่ในร่างท่านต้องให้พระเจ้าอยู่ในร่างนะ ชนะอันที่หนึ่งคือต้องให้พระเจ้าอยู่ในร่างท่านนะคะต่อไป อ่าต่อไปกาลาเทีย กาลาเทียใช่ไหม ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยากาลาเทียบทที่หกข้อสิบสี่พี่น้อง But God forbid อ่า forbid แปลว่าห้ามหรือไม่ต้องการ that I should boast ไม่อวดนั้น boast B O A S T อวดนั้น except in the cross กางเขน of our Lord Jesus Christ ของพระเยซูคริสต์ by whom the world has been crucified แปลว่าตรึงไว้ to me ของเราทุกอย่างตรึงไว้ที่กางเขนแล้ว and I to the world นะ อ่าฉะนั้นเราต้องออกจากโลกแล้วอันนี้ ฟังให้ดีพี่น้องได้ไปบอกเพื่อนได้ว่าพระเจ้าตรัสว่าอะไร นะ อ่าพระเจ้าตรัสไว้ว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการอวดนอกจากเรื่องกางเขนของพระเยซูคริสต์ของเราซึ่งโดยกางเขนนั้นโลกได้ตรึงไว้แล้วจากพระเจ้าและข้าพเจ้าก็ตรึงไว้แล้วจากโลกเห็นไหมเราถึงไม่มีไงตัณหา กินกามเกียรติไม่มีสุรานารีภาชีกิลาบัตไม่มีเราไม่เล่นการพนันเราไม่เอาแล้วเรื่องหวยเราไม่เอาเรื่องยาเสพติดแล้วถูกตรึงไว้หมดแล้วบางคนเมื่อก่อนติดยาเห็นไหมเหมือน อาจารย์หลายๆท่านเขากล่าวพยานนั้นไม่เป็นน้ำตาพลิดเลยเมื่อก่อนเคยติดยาเคยติดยาเสพติดใช่ไหมเป็นคนเกเรเกกเรแต่เดี๋ยวนี้พระเจ้าแตะปุ๊บเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยพี่น้องฉะนั้นให้พระเจ้าแตะให้พระเจ้าเจิมนะ เปลี่ยนคนใหม่เลยหน้ามือเป็นหลังมืออีกคนที่ว่าเมาเมา สัมมาเลเทเมาวันนอนข้างถนนนั้นเดี๋ยวนี้เป็นอาจารย์เห็นไหมเน่า พระเจ้าแตะปุ๊บเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยฉะนั้นคนเมาต่างๆมาจ้าคนติดยาเสพติดมาจ้านะมาหาพระเจ้ากันนะข้าพเจ้าได้ถูกตรึงออกจากโลกแล้วตั้งจิตแน่วอยู่อย่างมีชัยเพราะพระเจ้าได้ตรึงไว้ให้หลุดเป็นไทยได้ชัยชนะออกจากโลกแล้วอาเมนปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า นะได้ออกจากโลกแล้วเพเนี่ยที่มาฟังได้อะถ้าไม่ออกจากโลกป่านนี้พี่น้องก็กินกามเกียรติหนุกร้อยตามเพื่อนแล้วแต่นี่พี่น้องออกจากโลกแล้วนะชอบมาฟังพระคำของพระเจ้าเพื่อจะไปหวันกันเตรียมตัวไปหวันนะอ่านึกออกไหมเตรียมตัวไป วรรค์เพะนะ อ่าเตรียมตัวไปหวันกันนะคะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เดี๋ยวนะคะพอดีเครื่องตัดฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ออกจากโลกแล้วทุกคนเขียนติดด้วยลูกออกจากโลกแล้วทุกคนนะใครที่ไม่ออกที่พระเจ้าตรึงแล้วแต่ไม่ออกอีกยังนิสัยเหมือนเดิมยังฟังเพลงทางโลกโลกวิทยาเลยเปิดเพลงทางโลกเพลงไม่ได้นะลูกวิทยาทีเนี้ย เปิดเพลงพระเจ้าลูกหาเพลงพระเจ้ามาเปิดนะได้พระพรเต็มร้อยเพราะเราตรึงถูกตรึงไว้ที่กางเขนแล้วเพลงทางโลกไม่เอานิยายทางโลกไม่เอาเอานิยายของพระเจ้าเยอะแยะไปหมด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปดข้อนั่นแหละของพระเจ้านั่นแหละเอามาฟังนะ ฟังแล้วได้พระพร นะวิวรณ์บทที่สองข้อเจ็ด He who has an ear ใครมีหูจงฟัง Let him hear what the Spirit say เห็นไหมพระวิญญาณตรัสนะ To the church คริสตจักรทั้งหลายให้คริสตจักรทั้งหลาย To him who overcome overcome แปลว่าอยากชัยชนะใช่ไหม I will give to eat from the tree of life จะได้กินผลแห่งต้นไม้แห่งชีวิต which is in the midst of the paradise of God เห็นไหมในสวนเอเดนหรือในอุทยานสวรรค์ของพระเจ้าเราจะได้กินทุกคน แต่บางคนเนี่ย ไม่มาตามปฏิบัติตาม ไม่มาฟังพระวิญญาณทรงนำทำตามใจตัวเองทำตามใจเนื้อหนังนั้นผู้ใดมีชัยชนะชัยชนะที่สามนะ คือจะได้กินต้นไม้แห่งชีวิตผลของต้นไม้แห่งชีวิต นะ บางคนผู้มีชัยชนะได้มงกุฎสวรรค์ผู้มีชัยชนะได้อะไรอีกนะ หลายอย่างโน่พี่น้องนะต้องอ่านแล้วก็ต้องจำนะ แล้วก็ได้แต่งชุดขาวที่ไม่เป็นอ่านเจอนะแล้วได้หนังสือแห่งชีวิตนะ ผู้มีชัยชนะนั่นแหละ ผู้ใดมีชัยชนะจะได้กินผลต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งพระคริสต์ทรงมอบให้ทุกคนบนอุทยานสวรรค์ขอให้ทุกคนทำตามพระคำนั้นเฝ้ารอวันให้มีชัยได้กินผลนั้นทุกท่านเอ่ย เฝ้ารอ รอทุกลมหายใจรอพระเจ้าต่อรือพระเจ้ามาแต่ต้องทำความดีแข่งกับเวลาไม่มีทิฏฐิเลยนะบางคนทำมีทิฏฐิเลยเดี๋ยวเรื่องอันนั้นนะเดี๋ยวเรื่องผิดประเวณีเดี๋ยวเรื่องลักทรัพย์เดี๋ยวเรื่องพูดขี้ยก นั่นแหละนัดไม่เป็นสิบเอ็ดโมงมาไม่มาด้วยและไม่โทรบอกด้วย นะนัดแต่ขี้ยกนะนะไม่เป็นนึงได้มงกุฎแห่งความซื่อตรง incorruptible crown เห็นไหม incorruptible crown ถ้า corruptible เฉยๆแปลว่า corruption แต่ถ้าใส่ incorruptible แปลว่าไม่ corruption คือซื่อตรง ได้มงกุฎแห่งความซื่อตรงเห็นไหมล่ะพระเจ้าให้ครั้งแรกเลยนะ incorruptible crown มันเป็นเรื่องศึกษาวันนี้พระเจ้าให้ศึกษาเรื่อง มงกุฎต่างๆนะคะเอาขอบคุณพระเจ้าก่อนสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ วันนี้ ลูกจะน้อมนำพระคำไปปฏิบัติและแชร์ต่อเป็นท่อพระพรวันนี้ทำให้ทราบว่า เราทุกคนอยากมีชนะพระเจ้าได้ตรึง ของไม่ดีนะไว้ที่กางเขนแล้วเนื้อหนังไว้ที่กางเขนทุกอย่างแล้วนะ นะใครที่ยังไม่หลุดต้องสำรวจตัวเองขอพระเจ้าทุกวันให้หลุดเป็นไทยจริงๆขอพระวจนะคำดำรงอยู่ สถิตอยู่ในใจเราตั้งแต่หัวจรดเท้าต้องเอาพระคำของพระเจ้าเนี่ยมาชะล้างจะได้มีชัยชนะต่อมารได้ เอาความจริงคาดเอวความชอบธรรมคาดอกโล่คือความเชื่อหมวกเหล็กคือความรอดเท้าก้าวประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขของพระเจ้ามือถือพระแสงแห่งพระวิญญาณทำทุกวันนะ และพี่น้องจะได้รับชัยชนะหากผู้ใดมีชัยชนะจะได้กินผลไม้แห่งชีวิตนะจากอุทยานสวรรค์ฉะนั้นขอให้อธิษฐานให้ชนะทุกคนเถิดในวันนี้ขอให้การรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกายเดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงานโทษลาภเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณะถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นกระตาสองหน่วยแล้วนะถึงมาบอกทุกวันแต่บางคนไม่เชื่อหาว่าโกหกช่างเขาพระเจ้าบอกว่าช่างเขาลูกแต่ขอให้ได้ประกาศนะคะ ถ้าใครทำทั้งดีทั้งชั่วจะถูกพักไว้เพื่อรอการพิพากษาโทษฉะนั้นให้ทำดีอย่างเดียวพี่น้องนะคะขึ้นหวันแน่นอนขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน